ดูเดือดเผ็ดมันป้า ข้างบ้านก็เลยขาดไม่ได้เรียกร้องมาโอ้ฟังแล้วก็มันแท้ๆเอาลองไปฟังดิภาคจากจุดประเด็นดราม่าจนมาถึงทุกวันนี้ด้วยอะไรฟังในสายสื่ออื่นบ้างเนาะเขาบอกว่ายายจ๋าอวยแล้วเข้าข้างแต่เจ้าของป้าข้างบ้านนี้วิจัยไปทุกเรื่องทุกราวทุกข่าวอันนี้เป็นประเด็นที่นะเพิ่งขึ้นมาพูดถึงครั้งแรกเหมือนกันจากข้อมูลค้นจริงนะโดยไม่มีเอี่ยวอยู่ข้างใครมาฟังเบิงเดี๋ยวแบบสัดๆนะคะเสียงนี่โห้ยฉะฉานพี่น้อง
เรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองเขาตีกันเรื่องอะไรนะฝ่ายหญิงบอกว่าอุ้ยอยากจะเล่านิทานเหลือเกินแต่ดันพูดไม่ได้เอ๊ะมันอะไรยังไงกันเนาะอีป้าจะใช้สัมภเวสีตัวที่สามไปสืบมาแป๊บนะจ๊ะ
ป้ามีสัมภเวสีอยู่ทั่วนะคะ
เดี๋ยวเล่า วันก่อนใช่ไหมฝั่งบอสบิ๊กกับแม่แพรวพราวเขาก็โพสต์แซกกันกระหน่ำเลยนะจนทุกคนเอ๊ะออกสงสัยว่าหุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องของเรื่องก็คือบอสบิ๊กกับเขาไลฟ์งานกลุ่มปิดใช่ปะมีการเชิญน้องไรอันแล้วก็มีแบบคนดังอะไรอย่างเงี้ยมาสร้างเหมือนละครเวทีละครเพลงเพื่อให้แฟนคลับที่แบบว่าเสียเงินเนี่ยได้เข้ามาฟินและเข้ามาอินกันอะไรประมาณนี้แล้วรอบนี้ใช่ไหมมันเป็นการครบรอบ1
EP 42 เป็นเหตุ
ปีที่ก่อตั้งโตเกียวมิวสิกค่ายของบอสบิ๊กนั่นแหละคราวนี้บอสบิ๊กก็ได้มีการแสดงโชว์เรื่องราวต่างๆสถานการณ์จริงความเป็นมาของค่ายมึงกว่า
อันนี้ไม่อวยไม่เกี่ยวนะไม่อยู่กลางใคร
จะมาเป็นค่ายในวันนี้ คือในเรื่องมันก็มีการเข้าออกของคนแบบว่าจากเป็นจากตายอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะรวมถึงน้องมิวสิก
ค้นข้อมูลเต็ม
Sing a Song ด้วยไง จริงๆเขาก็ชื่อน้องเพลงนั่นแหละแต่ว่าฉันขอเรียกน้องเขาว่าน้องมิวสิก Sing a Song ไปแล้วกันมันจะมีฉากหนึ่งที่น้องบอกว่ามาบอกรักบอสบิ๊กอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีการล่ำลากันเพื่อที่จะไปอยู่กับฝั่งแพรวพราวแสงทองไง
นะ ละครเป็นเหตุ
เรื่องจริงที่น้องบอกว่าหนูจะไม่ทิ้งพ่อหนูรักพ่อนะคะสุดท้ายน้องก็โอเค bye bye พ่อหนูไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็มาจากไปไงแล้วคราวนี้น้ำตาลน่ะน้องสาวของบอสบิ๊กเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าหนูจะไม่ทิ้งพ่อผู้ขี่กูนี่อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะแต่ว่าน้องน้ำตาลเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าฉันน่ะเล่นไปตามบทนะมันคือการแสดงแต่มันเป็นการแสดงจากเรื่องจริงเนาะแค่นั้นเอง
หูขี่กูนี่ ถูก
และด้วยความเสือกของอีป้ากับเหล่าสัมภเวสีใช่ปะก็เลยไปถ่ายหาคลิปนี้ดูในฉากนั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรนะแกไม่เห็นเขาพาดพิงอะไรถึงใครเลยเขาก็ดำเนินเรื่องราวเล่นละครเวทีไปตามปกตินับตามความจริงที่เกิดขึ้นมาแต่พอเรื่องนี้ไปถึงหูแม่แพรวพราวปุ๊บแม่ก็เลยเดือดมากเดือดมากแล้วแม่ก็โพสต์บอกว่า1 ปีแล้วนะคอนเทนต์อื่นมีตั้งเยอะแยะที่จะทำหรือเรื่องอื่นคนไม่สนใจเลยต้องวนเวียนมากับนิทานเรื่องเดิมๆฮะอยากฟังนิทานเรื่องอื่นไหมล่ะจะได้เล่าบ้าง แล้วแม่ก็ทิ้งท้ายว่าอะไรรู้ป่ะไม่ต้องไม่สนใจนะลูกแล้วก็มีอีโมจิลูกหมาอุ้ย แม่บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหมาหรออะไรนะ แปลกๆนะแม่ และหลังจากที่แม่แพรวพราวขอมาโพสต์แบบนั้นใช่ป่ะน้องมิวสิก Sing a Song เขาก็ไป repost นี้แล้วเขาก็บอกว่าหนูก็อยู่ของหนูดีๆอ่ะไม่เคยไปพูดให้ใครเลยแต่ก็ยังมีคนเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีทำให้หนูดูแย่แล้วก็ลงท้ายว่าหนูรักแม่แพรวพราวนะคะ พอเจอคนร้อนรนแบบนี้ใช่ป่ะบอสบิ๊กเขาก็ไม่อยู่เฉยไงเขาก็โต้กลับทันทีว่าโตเกียวขายบัตรออนไลน์ได้รอบละ10,000 กว่าใบอ่ะยังร้อนรนขนาดนี้ถ้าอาณาจักรโตเกียวคฤหาสน์เสร็จนะพวกสูซีบอดี้นอนแช่น้ำคาลามายแก้คั้นพุนติ เกาแป๊บได้ไหมอีป้าก็คัน
กัน
หลังจากที่บอสบิ๊กเขาโพสต์แบบนั้นใช่ป่ะแม่แพรวๆก็ฮุกกลับทันทีก็บอกว่าเผยธาตุแท้ออกมาแล้วก็กรี๊ดออกมาให้ดังๆแล้วญาติทั้งสองฝ่ายเขาก็เริ่มมาตีกันเองแล้วก็เริ่มมาแซะมาแฉกันเองอะไรประมาณนี้จนทัวร์ไปลงกับแม่แพรวๆเพราะว่ามีความเห็นตรงกันว่า
<laughs> คาราไมต้องเข้า
เขาก็เล่นละครเวทีตามปกติตามบทความจริงที่ผ่านมามันไม่ได้มีคำไหนหรือว่าอะไรที่ไปทำให้แม่แพรวๆเขาเสียหายเลยนะสุดท้ายแม่ก็เลยรับจบแล้วก็โพสต์ยาวเหยียดเนี่ยดึงดราม่าโดยการเอาลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละ ตามเนี้ยแม่เขาบอกว่าเลยรู้ว่าเดี๋ยวฉันจะสรุปให้สั้นๆอุตส่าห์ไม่ตอบโต้ใดๆมาเป็นปีแม่งโคตรจะอดทนเลยแต่อดทนกับจุดๆๆกับอะไรล่ะที่มันพูดไม่ได้เพราะว่าสงสารลูกยอมหลับตาข้างเดียวกับการกระทำบางอย่างที่พูดไม่ได้แต่ว่าก็ต้องพูดบ้างแล้วนะเพราะว่ามันถึงเวลาที่จะต้องหาคำตอบให้กับลูกแล้วมันควรจบได้แล้วไม่ได้เหนื่อยนะแต่ว่าเบื่อและรำคาญแม่ว่างี้ และพอโพนี้ของแม่เอาลูกเข้ามาเอี่ยวใช่ปะก็ทำบอสบิ๊กแบบเดือดจัดแบบว่า5 นาทีแบบหมูถล่มหนักมากถล่มฝั่งนู้นแบบหนักมากฟาดกลับว่าจะเอาลูกมาดึงดราม่าทำไมทั้งที่ฉันเอาลูกไว้บนหิ้ง blah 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 อะไรประมาณนั้นแหละแบบที่แกเห็นกันนั่นแหละแล้วบอสบิ๊กเขาก็มีการไลฟ์สดฉากกลับว่าอะไรรู้ปะคนเราอ่ะถ้ามันมีความผิดอ่ะมันจะร้อนรนอยู่ตลอดเวลาถ้าใครได้ดูกลุ่มปิดจนจบอ่ะจะรู้ว่าไม่ได้หมายถึงครอบครัวของฉันหรือใครเลยแล้วมันเกี่ยวแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครโอ้ยนอกกูศูนย์บอสบิ๊กบอกว่าประมาณนั้นแหละกูคันปากเลย และบอสบิ๊กก็ยังบอกอีกว่าใครโดนกระทำกูงงมากอยากได้ซีนกันเนาะมันไม่มีบารมีไม่เกิดมันเกี่ยวอะไรกับลูกคอยล่ะลูกคอยเอาขึ้นหิ้งไปแล้วดราม่าเรื่องอะไรกันนะคนเรามันมีสมองมันคิดเองได้เนาะไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกนอกจากตัวเราเองค่อยก็ทำตัวเองให้มันมีความสุขแต่คุณทำตัวแบบไหนให้คนมาด่าได้ทุกวัน
ภาคมัน คันคาราไม้ต้องเข้า
แล้วบอกก็ทิ้งท้ายว่าไงรู้ปะน้ำตาลเอ้ยแม่แอนโกกิแม่คิงทุกคนมีความลับนะ
ทุกคนมีความลับนะ
อยากรู้จังเลยอะความลับคืออะไรบอสบิ๊กบอกหนูหน่อย
อุ้ย รอ43 EP อีสาน
เอาอีป้าแล้วที่แม่แพรวพราวบอกว่าอยากจะเล่านิทานแต่พูดไม่ได้มันคืออะไรอีป้ารู้ไหม คือสำหรับอีป้าเองมันก็คงเป็นเรื่องเดิมๆนั่นแหละเรื่องเดิมๆที่แบบว่าเรารู้กันอยู่แล้วที่เขาอยากจะออกมาแฉอยากจะออกมาพูดเกี่ยวกับพวกเพศสภาพหรือแบบแม่นิวบออะไรประมาณเนี้ย
อุ้ย
คือเขาก็คงอยากจะบอกว่าเขาโดนกระทำมาอะไรยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นละมั้งวันนี้เรื่องนี้ฉันจะไม่ยุ่งแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญไงเข้าใจเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ชาวเน็ตอยู่ฝั่งไหนกันอีป้าก็อยู่ฝั่งนั้นแหละแต่ว่าสำหรับฝั่งสัมภเวสีของฉันบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้จบเลยอะเพราะว่าอยากสารเสือกอยากฟังนิทานจากแม่แพรวๆเนี่ยตอนนี้ผ่านมา1 ปีแล้วไม่เห็นเล่าสักทีละแม่อะไรประมาณนี้แต่ฝั่งคนดีอย่างอีป้าก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบสักทีเหอะแบบต่างฝ่ายต่างอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะฉันสงสารเด็กทำไมเขาไม่คุยกันหรอโอ้แค่นี้ละกันแค่นั้น จบ
นิทานจากป้าข้างบ้านเนาะภาคมันเอาความเป็นจริงทั้งสองทางมาโต้มาอ่านฟังและพินิจพิจารณาตามความเป็นจริงพี่น้องค่ะ ใน1 ปีก็ว่ามันแล้วนะเข้าปีที่2จะมันยิ่งกว่าเดิมสุดท้ายที่บอกว่าเก็บจะเก็บจะยอมจะปล่อยจะวางจะจบนะมันจะจบหรือมันยิ่งจะต้องลื้อออกมาจากติ่งแตกเนาะ ผู้หวังดีประสงค์ดีนะหวังดีประสงค์ร้ายอุ้ยว่าร้ายแต่กลับกลายเป็นดีเอามาฟังที่ร้ายเอาดำได้ดีว้าย ไม่รู้ไปยังไงอ่ะเราก็เป็นผู้ที่ นำเสนอข่าวอยู่แล้วเนาะ ก็ตามลุ้นตามจิก ตามพลิกกันไปว่า EP 43 นี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเด้อถ้าเราเด้อผู้ใดบ่ซื้อตั๋วนะบอกเลยเดี๋ยวจะพลาดถ้าเกิดจกลึก จากผู้กำกับก็คือนะเขียนบทด้วยแม่แอนผู้ถือความลับนะอยู่มา8 ปีแล้วเอาฟังนะ8 ปีนี้ก่อนผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเลยเด้อแล้วเลือกมาอยู่ตรงนี้1 ปีอุ้ยนะคะ4 คนนี้ความลับนะตัวเด่นนางร้ายนะคะจะเป็นน้องน้ำตาลอีกครั้งส่งไปเรียนการแสดงมาแล้วนะบทนางร้ายของน้องน้ำตาลนะคะอันนี้ก็คือการเผย นะวาง <laughs> ทิ้ง ข้อคิด ไว้สกิดไว้ติดตามใน EP 43 วันที่ 19 นี้พี่น้องค่ะโอ้ยระทึกอยู่ในหัวใจยิ่งเพลงใหม่ออกมานี่ก็เย้งคักนะคะอุ้ยเพลงนี้จริงๆแล้วเตรียมพร้อมจะออกนานแล้วแต่ยังไม่เสร็จเพราะไม่มีเวลาถ่าย MV สักทีพี่น้องค่ะเอาจริงๆนะคะ แต่ถ้าได้ออกช่วงนี้ให้ฟ้าวออกให้ไวเลยพ่อเอ้ยมันเป็นจังหวะเลยอะจังหวะที่แบบ กระฉุดเข้าได้จังหวะนะ เนาะแต่ก็ต้องดูตามสถานการณ์ความเป็นจริงใจก็โอ้โห ปังปั๊บปุ๊บปั๊บก็อยากให้ออกได้ปั๊บพุ่นน่ะนะในหัวใจอ่ะมันได้จังหวะพอดีนะฮะกับ จังหวะชีวิต <laughs> จังหวะคนกำลังจะปังนะ นะ ปังในทางที่ดีปังในทางที่ร้าย ได้ทั้งสองอย่าง โดนติโดนชมนะฮะ เอารับได้ทุกเรื่องแต่รับได้อย่างสวยงาม เป็นขาขึ้นกับขาลงอันนี้สิ
บุญหัวแล้วเท้าไปเป็นแฟนเก่ากูนาน ผู้ยิ่งเป็นล้านก็อยากให้กูเป็นผู้บ่าว
ออกไวๆ
มันดีสำใดได้จับในบายคนคนอื่นเขาสมน้ำหน้าเท้ามึงบ่อยากรักษาไว้
อยากฟังเต็มๆ
มีบุญบางคักให้เป็นคนหักของกู
อันนี้เพลงตัวเองนะคะ
ได้ใจก้อนมูแล้วใจของกูก็ชิบหายประสาทของเก่ามึงอย่าสำคัญโตหลายบ่มีวันกลับไปหาเอาไม่ก็ได้บ่เงิน